โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับผมวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับทีมฟาร์มสำหรับบ้านเด็กกันนะครับว่าใช้ตัวไหนกันบ้างแล้วก็ตัวไหนใส่ rune อะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะลงแบบห้วงอเวจี hard เลยนะครับผมสำหรับบ้านเด็กนะทุกคนก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยเป็นทีมที่ทุกคนสามารถหากันได้ง่ายๆนะครับผมก็1ตัวแรกเกลอยธาตุน้ำตัวนี้แจกฟรีนะครับผมแล้วก็อัพ skill ฟรีด้วยนะครับตอนนี้ยังมีกิจกรรมอยู่ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมไปอัพ skill น้องนะครับผมแล้วก็ rune ก็ rune step เดิมๆเลยนะครับก็เอามาจาก กิจกรรมเลยนะครับผมคือติดตัวน้องมานั่นแหละประมาณนี้นะครับส่วนตัวต่อมาตัวนี้สามารถทำขึ้นมาได้นะครับผมเป็นโฮมุนธาตุลมนะครับก็พยายามอัพ skill ให้เต็มนะครับผมแล้วก็ใส่ rune แบบผสมผสมไปก่อนก็ได้ถ้ามีวิวจะดีที่สุดนะครับผม2วิว1 cri rate ก็ได้หรือเป็น cri dam แล้วก็1วิวก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าใส่ rune ผสมเอาให้ cri rate เยอะๆแล้วก็ cri dam เยอะๆเอาไว้นะครับผมถึกๆได้นะทุกคนเพราะว่า2 skill นะผมที่โจมตีศัตรูก็จะเน้นในเรื่องของ damage ตาม Max HP ของศัตรูมากกว่านะครับส่วนตัวต่อมาตัวแม่มดนี้จะปลุกก็ได้ไม่ปลุกก็ได้นะครับผมก็ใช้ swift แล้วก็ผสมมาก็ได้นะครับทุกคนตัวนี้ผมเอามาไว้ buff defense buff ดาบให้กับพรรคพวกมากกว่านะครับผมแบบว่ากันตายอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถลบ buff ศัตรูได้นะครับผมประมาณนั้นเลยส่วนตัวต่อมาตัวนี้เวโลมอนนะครับผมหรือว่าอีฟิตมืดตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของ EX ก็ได้ EX cri rate หรือว่าจะเป็น cri dam cri rate ก็ได้แล้วแต่นะครับผมก็เป็นเลือดเยอะๆแล้วก็ cri rate เยอะๆนะครับผม cri dam เยอะๆนะทุกคนตัวนี้เป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวแล้วก็ล้าง buff แดงให้กับพวกได้ด้วยนะครับส่วนตัวคาวเกิลนะครับผมคาวเกิลผมแนะนำเลยว่าอย่าใส่ EX นะครับก็ใส่ไฟ1ผสมปนเปได้เลยนะครับผมใส่ rune แบบเท่าที่เรามีนะครับเน้นในเรื่องของแม่นยำเยอะๆแล้วก็ HP กับ Defense เยอะๆหน่อยนะครับผมออกก่อนตัว damage ทุกตัวเลยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอย่าเป็น EX นะครับผมตัวนี้ผมไว้ลดเกรดบอสไม่ให้บอสเข้า turn โจมตีแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่เก็บเกรดโจมตีได้นะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราใส่ EX ตัวนี้มันจะป่วนทำให้บอสอะโจมตีเราเรื่อยๆได้นะครับผมเพราะฉะนั้นระวังไว้อย่าใส่ EX เข้าไปนะครับผมไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับทีมนี้เนาะก็เป็นทีมบ้านๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนมากก็เน้น damage แล้วก็ทำลาย ศัตรูให้เร็วที่สุดแค่นั้นพอนะฮะทุกคน ตกอยู่ที่น่าจะสักประมาณ1นาทีกว่าๆนี่แหละทุกคน ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสำหรับ ID เด็กใหม่นะครับ ได้ฟาร์ม rune ได้แน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆปรับ rune ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวโฮมุนก็สำคัญอยู่นะครับผม ถ้าไม่มีโฮมุนรีบทำขึ้นมานะทุกคน เพราะว่าโฮมุนถ้าสมมุติว่าตายอ่ะ damage ของเขาก็จะเพิ่มด้วย แต่ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆ ต้องดูด้วยนะครับผมว่าตอนบอสสุดท้ายอ่ะเลือดบอสเหลือขนาดไหน แล้วโฮมุนสามารถเก็บได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ทีมมันอาจจะดูช้าๆหน่อยนะทุกคน มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนทีมบ้านกลางหรือบ้านโตแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าบ้านโตแล้วผมก็มีทำคลิปไปแล้วนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้ในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับผม ใครที่มีฟินิกลมก็จัดเลยฮะ ส่วนใครที่ไม่มีก็ประมาณนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผม จริงๆทำ rune แน่นกว่านี้ก็จะจบเร็วขึ้นนะทุกคน อันนี้คือ rune แบบบ้านๆเลยสำหรับผู้เล่นใหม่จ๋าๆเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ้ง มา buff ขึ้นมาลดเกาะ นี่ครับผม damage หนักๆรัวๆ เกลอย skill 3 ก็ดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ skill ที่ถ้าสมมุติว่าศัตรูไม่ติด stun นะครับผม skill ของเขาก็จะลด cooldown ด้วยนะครับ โจมตีเห็นไหมบอสโจมตีเรามันจะรู้สึกเบานะครับผม นี่ครึ่งหลอดแล้ว ถ้าครึ่งหลอดประมาณเหลือ 30% เราไม่ต้องกลัวแล้วครับผม ถึงแม้ว่าโกเลมจะตีเราตายทุกตัว แต่ก็ยังมีโฮมูลที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็โจมตีต่อได้นะครับอันนี้คือข้อดีเลยนะครับผมปึ๊บ ปึ้ง เห็นไหม แค่นี้เลยนะทุกคน มันง่ายมาก ถ้าสมมุติว่าใช้ทีมผม มันจบอยู่ที่2นาที6เลยนะครับผม นานหน่อยแต่ก็ชัวร์ แล้วก็เราก็สามารถได้ rune ดีๆมาใช้ด้วย แล้วค่อยๆปรับต่อไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูอีกสักรอบแล้วกัน เกลอยใช้ skill 2มันก็จะเร็วๆหน่อย แต่ว่าถ้าใช้ skill แรก ใช้ skill 3ไปเรื่อยๆ มันจะโจมตีบุไม่ได้นะครับผม มันจะโจมตีแค่เดียวปึ๊บ นี่ ถ้าสมมุติว่ามีกำลังในการลงโฮมุนก็ไปหา rune คีแดมก็ได้นะทุกคน เพราะว่าทีมพวกนี้ก็ใช้คีแดมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ผสมปนเปไปก่อนได้นะทุกคน ถูๆไถๆ หา rune ดีๆ ไปลงเนโค เพื่อเอา rune ดีๆจากเนโคมาลงตัวนี้ต่อ สลับกันไปนะครับผม เป็นทีมแบบทีมนวดๆหน่อยอะทุกคน เราต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ารีบร้อนนะครับผม ถ้ารีบร้อนไปเราจะโฟกัสผิดจุด ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ หารูนไปเรื่อยๆครับผม นานหน่อย แต่ถ้าคนที่ไม่มีเวลาแล้วอยากปั้น ID เด็กก็เหมาะสมดีนะสำหรับทีมแบบนี้ คือปล่อยจอยไปเลยอะ แล้วก็รอจบ 30 รอบอะไรอย่างเงี้ย สบาย นี่ 80,000 เกียร์ลอย skill 3 ก็ถือว่าโหดนะ เปิดเกาะอย่างนี้เรียบร้อย เห็นไหม ถ้ามี defense อยู่ด้วยมันก็จะไม่ตายในทีเดียวนะผม อันนี้คือโชคดีไป ทุบลงมาอีก ดี แต่ถ้าใส่คาวเกิลเป็น EX อะ ตัวอื่นมันจะไม่ค่อยได้ออก turn เลยนะทุกคน คาวเกิล EX บ่อยเหมือนกันนะครับผม นี่ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ ทำถึกเอาไว้ โกเลมมันก็จะได้แบบ สบายๆ ตุยๆ ยากๆหน่อย ก็อยู่ที่ 1 นาที 56 นะครับผม เกือบๆ 2 นาทีนั่นแหละ ประมาณนั้นเลย มาดูกันอีกทีมแล้วกันนะครับผม ทีมนี้จะเป็นทีม damage โถงๆไปเลยนะทุกคน แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเยอะมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะดูเสี่ยงๆหน่อยนะทุกคน แต่เวลาน่าจะจบ พอๆกัน หรือไม่ก็แอบเร็วกว่า ต้องรอดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง ทีมนี้ถ้ารูนไม่แข็งจริง พยายามอย่าลงเลยดีกว่านะครับ เพราะมันก็ไม่ได้ว่าดีไปกว่าเก่าหรอก แต่ตอนนี้ทีมที่เร็วที่สุดน่าจะเป็นทีมไอ ฟินิกแหละทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีฟินิกก็ไม่เป็นไรครับผม ใจร่มๆ ค่อยๆหา rune ไปเรื่อยๆ ตึ๊บ ข้อดีของอินุคือการรีด damage นะครับผม แต่ข้อเสียคือเวลาเจอบอสอ่ะ มันลากไปหลายตัว แล้วบอสมันเก็บฮิตได้นะครับผม อันนี้คือน่ากลัว แล้วบอสจะโจมตีเราไปเรื่อยๆด้วย ผมว่าน่าจะจบใกล้ๆกันแหละ เพราะฉะนั้นถ้า safe จริงๆก็น่าจะเอาเมแกนไปดีกว่า หรือแม่มดน้ำนะครับผม โบ๊ะ โอเค 3 ปึ๊บ ปึ้ม 70,000 แล้วก็ตบ ไม่ตายไม่เป็นไร คือไม่ให้บอสเข้า turn พอ นะครับผม ผมว่าเอาเมแกนมาน่าจะคุ้มกว่าเห็นไหม มันดูลำบากนิดนึงนะครับผม นี่เลือดเหลือแค่นี้ โฮมูลยังไม่ตายในรอบแรกก็ถือว่าสบายละ คือปล่อยให้ตัวอื่นตาย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบต่อไปก็ชิวๆละ นี่ ได้เห็นโอกาสเลยทุกตัวตายเสร็จปุ๊บฟื้นขึ้นมา จิ้มตายเห็นไหม มันจะมีโอกาสอยู่2ครั้งนะครับผม แล้วถ้าบอสติดสโลอยู่ก็คือสบาย2นาที3วิ เอาง่ายๆว่าเมแกนดีกว่านะครับผม อย่าไปใช้เลยอินุ เชื่อผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมลงโกเลมนะครับผมผมแนะนำว่าค่อยๆปรับรูนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะทุกคนค่อยๆใจเย็นๆนะครับผมใครที่ มีเวลาฟาร์มปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยปล่อยลืมแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับผม30รอบยังไงก็ไม่น่าลื่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับทีมโกเลมนะครับผมบ้านๆที่มือใหม่ก็สามารถทำตามได้นะครับรูนก็ไม่ได้หวือหวาอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของผมด้วยแล้วกันนะครับผมอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
You've been gifted with the evil voodoo.